ถ้าคุณมีเงินเดือนแล้วไม่เคยเก็บเงินได้สักที ผมมีวิธีง่ายๆให้ครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ใครอยู่กรณีนี้บ้างขอเสียงหน่อยนะฮะ มันง่ายมากเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่เงินเดือนคุณออกมา ไม่ว่ามันจะกี่บาทก็ช่าง ไม่ว่ามันจะหมื่นห้าสองหมื่นสองหมื่นห้าสามหมื่นก็ตาม สิ่งที่คุณจะต้องทำครั้งแรกเลยที่เงินเดือนออกมาก็คือ คุณต้องเก็บมันก่อนที่คุณจะใช้นะครับ อย่างเช่นสมมติว่าคุณเงินเดือน สองหมื่น คุณต้องเก็บไปเลยนะครับ ตั้งเป้าเก็บไว้สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในเริ่มแรก ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณเก็บไว้เลย สองพัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เก็บไว้เลย สี่พัน อันนี้คือถ้าเงินเดือน สองหมื่น นะฮะ ทีเนี้ยเงินที่เหลือคุณค่อยเอาไปใช้จ่าย ดังนั้นคุณจะไปจำกัดการใช้จ่ายของคุณเอง ถ้าเกิดคุณเงินเดือนออกแล้วคุณไปใช้จ่ายตั้งแต่แรก คุณจะไม่มีทางเก็บเงินได้เลยครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ กด